สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รวมหวย เลขหลวงปู่ หวยฮอลุงตู่ รัฐมนตรีคำชะโนด เลขพืชมงคล หวยคนดัง รวมเลขเด็ดหวยดัง งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 65 บรรยากาศของนักเสี่ยงโชคที่ส่องหาเลขเด็ด ลุ้นในงวดนี้ รวมด้วยเลขเฮลิคอปเตอร์ของนายก 7335 ขณะไปตรวจงานชลบุรี รัฐมนตรี DES ไหว้พ่อปู่แม่ย่าคำชะโนด น้ำตาเทียน 4195 1001 เลขวันพืชมงคล 130565 เลขวันวิสาขบูชา 1516 516 515 เลขหลวงปู่แสง ปัจจุบันอายุ 97 พรรษา พรรษา 75 เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปี 2467 หวยแม่น้ำหนึ่ง งวดนี้ย้ำเลข 6 มาล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลขเด็ด 2 ตัวคือ 68 61 81 เจนุก 537 315 เจ๊ฟองเบียร์ฟัน 8 81 83 86 87 อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร 9 2 0 7 4 5 เลขธูปเปิดขุมทรัพย์ท้าวเวสสุวรรณ วัดสว่างอารมณ์ 100 554 เลขตัวเงินตัวทองกอดกันข้างรถเก๋งหมายเลขทะเบียน 6-9166 เลขจงอางเลื้อยเข้ารถเมียตำรวจจอดในปั๊ม บ้านเลขที่ 111/1 หมายเลขทะเบียน 8689 เลขหลวงพ่อใหญ่ พระพรหมวชิรเจดีย์ ละสังขารวันที่ 1 พฤษภาคม สิริอายุ 85 ปี พรรษา 65 เกิดวันที่ 9 กุมภา 2480 เลขรถป้ายแดงตั๊กสิริพรซื้อให้ลูกชาย 4181 เลขหนูเล็กกากะ รถพอส ป้ายแดง ทะเบียน 4094 เลขดีเจนุ้ย รถพอสสีดำป้ายแดง ทะเบียน 5726 สำหรับคอหวยก็อย่าลืมอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ